เปิดโฉม สาม กุนซือตัวเต็งทีมชาติเวียดนามใต้ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เปิดโฉม สาม กุนซือตัวเต็งทีมชาติไทยชุด ยู สาม ปีในครั้งนี้ โดยทางสมาคมฟุตบอลไทยหรือว่า เอฟ เอ ยืนยันกับทางโอลิมปิกแล้วว่ากุนซือทีมชาติไทยชุด ยู สาม ปีคนใหม่นั้นจะเป็นกุนซือชาวไทยอย่างแน่นอน และก็เตรียมจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการช่วงเดือนหน้า โดยเปิดโฉม สาม ตัวเต็งสุดท้ายเฮดโค้ชคนใหม่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สาม ปีในครั้งนี้ โดยกันนี้เริ่มจากที่รายแรกกันก่อนก็แล้วกัน เป็นโค้ชพระอิสระศรีทโร ที่ตอนนี้กำลังจะว่างงานอยู่ในตอนนี้ผ่านประสบการณ์มากมายระดับทีมชาติทั้งเฮดโค้ชทัพช้างศึก ยู สิบเก้า ปี และก็เป็นผู้ช่วยทีมชาติชุดใหญ่ยุคกุนซือญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นโค้ชทัชวันศรีปาน โดยปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผอ.ด้านเทคนิคนะฮะให้กับทางสโมสรทรูแบงคอกผ่านงานระดับทีมชาติด้วยการเป็นมือขวากุนซือญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะในทีมชุดใหญ่ สร้างความสำเร็จมาอย่างมากมายสมัยอยู่กับทางเมืองทองคว้าแชมป์ลีกและก็พาทีมพาทีมมาคว้าประวัติศาสตร์บนเวทีเอเชียในรายการ เอ ซี แอล มาแล้ว ส่วนคนที่สามก็จะเป็นโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดผ่านการคุมทีมสโมสรชั้นนำของเมืองไทยอย่าง บี จี ปทุมและก็เป็นกุนซือทีมชาติไทยในรุ่นอายุ ยู สิบเก้า ปีมาแล้วทีนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีมีคิวลุยรายการใหญ่ปีหน้าทั้ง ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียปรีโอลิมปิกและก็เอเชียนเกมรวมถึงเป้าหมายต้องคว้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ให้จงได้ด้วยนะนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและท่านผู้ชมคิดเห็นว่าจะเป็นใครกันแน่ผมว่างานนี้นะฮะยังไม่ค่อยโดนสเปคสักสามคนเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ เปิดโฉมสามกุนซือตัวเต็งคุมทีมชาติเวียดนามแทนที่ปาร์คฮังซอนะโดยการนี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการมาแล้วว่าทาง วี เอฟ เอฟ หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเวียดนามปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้แม่ทัพใหญ่ที่พาทีมชาติเวียดนามสร้างความสำเร็จมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ประกาศแยกทางกับทีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งงานนี้มาเปิดโฉมสามกุนซือตัวเต็งนั่งเก้าอี้กุนซือทีมชาติเวียดนามต่อไปแทนที่ปาร์คฮังซอกันดีกว่าครับโดยกันนี้นะฮะรายแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าก็น่าจะเป็นโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชที่ถูกยกให้เป็นกุนซืออาเซียนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อาเซียนหลังพาทีมชาติไทยสร้างความสำเร็จมามากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ก่อนจะพ่ายแพ้กับทางทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ที่สนามไซตามะสเตเดียมไปศูนย์ต่อสี่และก็แยกทางกับทีมไป ก่อนจะเข้ามายกระดับสโมสรฮองอัญญาไลขึ้นเป็นแถวหน้าของลีกฟุตบอลเวียดนาม เขาคนนี้ได้พิสูจน์ตนเองเกือบจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเวียดนามในรายการที่ผ่านมาแล้ว และพาทีมจบอันดับที่หนึ่งเลกแรก และก็พาทีมลุย เอ ซี แอล ต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียได้อย่างไม่มีเกรงใจ ที่สำคัญแฟนบอลที่เวียดนามต่างให้การยอมรับโค้ชซิโก้รายนี้เป็นอย่างมาก และสัญญาของซิโก้กับฮองอัญญาไลเนี่ยกำลังจะครบสัญญาในช่วงปลายปีนี้ เป็นโอกาสสำคัญที่ทาง วี เอฟ เอฟ จะต้องเร่งเจรจากับทางดองเงียนดิก ประธานสโมสรฮองอัญญาไลซึ่งเขาเองก็มีตำแหน่งในสมาคมฟุตบอลเวียดนามเช่นเดียวกันในครั้งนี้ คนที่สองก็จะเป็นกงโอฮยอน เฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ ปัจจุบันทำหน้าที่กุนซือทีมชาติเวียดนามชุดอายุสามปีอยู่ในขณะนี้ มีรูปแบบการเล่นที่ไม่ต่างกับทางปาร์คฮังซอมากมายนัก เขาคนนี้แสดงให้เห็นบนเวที ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียมาแล้ว เล่นเอาเกือบจะชนะทีมชาติไทยที่ซ้ำไป พร้อมกับพาทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ได้ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นชินตายัง ปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชทีมชาติอินโดนีเซียนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้สำหรับทางกงโอฮยอน เขาคือมือขวาของชินตายังกับทีมชาติอินโดนีเซีย เวียดนามนั้นยังดึงตัวนะฮะเข้ามาคุมทีมชุดอายุสามปีได้แล้ว และในกรณีของชินตายังทำไมจะเป็นไปไม่ได้ แถมเขายังจะได้ร่วมงานกับอดีตมือขวาของเขาอีกด้วย แถมตอนนี้ชินตายังได้ประกาศชัดเจนอีกนะว่าหากนายกสมาคมของพวกเขาออกจากตำแหน่ง ชินตายังก็จะออกจากตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันในเวลานี้นะนะผมนี่นะฮะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ ใครจะเป็นเฮดโค้ชคนต่อไป งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวกเวียดนามหลังเห็นอันดับโลกทีมชาติไทยเปลี่ยนไปอย่างมาก โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่ง ฉันยังไม่เข้าใจ ไทยแลนด์ อันดับสี่ เอ เอฟ ซี ฟุตซอลคัพ สองพันยี่สิบสอง แต่ทำไมอันดับถึงหล่นมากมายขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมารายการนี้มีเพียงไทยเท่านั้นที่สามารถผ่านไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ เวียดนามและอินโดนีเซียไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของอาเซียน และก็อยู่ในระดับท็อปของเอเชียนะ คอมเมนต์ต่อมาอีกไม่นานฟุตซอลเวียดนามจะแซงไทยแลนด์เช่นเดียวกัน จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ต้องยอมรับนะว่าขณะนี้ฟุตซอลชายชาวอินโดนีเซียมีการพัฒนาเป็นอย่างมาก และฟุตบอลเยาวชนของพวกเขาก็ผิดพัฒนาขึ้นมากเช่นเดียวกัน หากลงทุนอย่างเหมาะสม ในอนาคตจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่เวียดนามและไทยจะต้องเผชิญหน้า คอมเมนต์ต่อมา ในอนาคตอินโดนีเซียจะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมา ไทย อินโด เวียดนาม ฟุตซอลอาเซียนสามอันดับแรกนะ คอมเมนต์ต่อมา มาเลเซียต้องการโค้ชฟุตซอลคนใหม่ คอมเมนต์ต่อมา ไทยเข้ารอบรอง ทำไมลงเยอะจัง คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยทีมฟุตซอลชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมา อินโดนีเซียนั้นจะขึ้นไปอันดับที่ สามสิบ ของโลก และฉันหวังว่าเป็นเช่นนั้น คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่ง พวกเขาขาดผู้เล่นแกนหลักสำคัญหลายคน แต่ยังสามารถไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ คอมเมนต์ต่อมา ถึงแม้อันดับไทยจะหล่นมาที่ ยี่สิบห้า แต่อีกไม่นานพวกเขาก็จะทำอันดับขึ้นไป top three ของเอเชียได้อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามจำเป็นจะต้องศึกษาวิธีการเล่นของไทยแลนด์ หากจะแข็งแกร่งเหมือนพวกเขา เพื่อจะขึ้นสู่ top เอเชียให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมา ว้าว อุซเบกิสถาน ติดอันดับสามของเอเชียเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ในอนาคตอันใกล้นี้ อินโดนีเซีย เวียดนามจะแข็งแกร่งเทียบเท่ากับทางทีมชาติไทยเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลอาเซียนบวกเวียดนามที่ได้เห็นไทยนั้น อันดับหล่นตุ๊บลงมาถึงห้าอันดับเลยทีเดียว เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอฟ ไอ วี บี ยืนยันอย่างเป็นทางการท็อป ยี่สิบ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศโปแลนด์กับทางเนเธอร์แลนด์จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ทีมชาติเซอร์เบียที่ทีมชาติไทยเจอมาแล้วในรอบสอง คว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง ส่วนทีมชาติบราซิลคว้าอันดับสองไปครอง และอิตาลีคว้าอันดับสาม โดยล่าสุดทาง เอฟ ไอ วี บี ยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับอันดับของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย บนเวทีวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง โดยทีมสาวไทยจบอันดับที่ สิบสาม หลังผ่านเข้าสู่รอบสอง พร้อมกับสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกในครั้งนี้ โดยกันนี้นะฮะ อันดับหนึ่งเป็นเซอร์เบีย อันดับสองเป็นบราซิล อันดับสามเป็นอิตาลี อันดับสี่เป็นอเมริกา อันดับห้าเป็นญี่ปุ่น อันดับหกเป็นจีน อันดับเจ็ดเป็นโปแลนด์ อันดับแปดเป็นตุรกี อันดับเก้าเป็นเบลเยียม อันดับสิบเป็นแคนาดา อันดับที่สิบเอ็ดเป็นรัฐโดมินิกัน อันดับที่สิบสองเป็นเนเธอร์แลนด์ อันดับที่สิบสามเป็นไทย อันดับที่สิบสี่เป็นเยอรมนี อันดับที่สิบห้าเป็นปวยโตริโก อันดับที่สิบหกเป็นอาร์เจนตินา อันดับที่สิบเจ็ดเป็นบัลแกเรีย อันดับที่สิบแปดเป็นเช็กเกีย อันดับที่สิบเก้าเป็นเคนยา และอันดับที่ยี่สิบเป็นเกาหลีใต้ในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานั้นก็ไม่ธรรมดาจริงๆด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ผ่านนัดสอง อัปเดตตารางคะแนนทีมอันดับสอง ดีที่สุด เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ qualifier โดยการที่ผ่านไปสองนัดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการแข่งขันของกลุ่ม H ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปี เอเชียนคัพ qualifier ซึ่งอันดับสองของกลุ่มนี้มีผลโดยตรงต่อการเข้ารอบของทีมชาติไทย ชุด ยู ยี่สิบ ปี ภายใต้การนำทัพของซัลวาดอร์ บาเรโล กราเซียโดยงานเข้าช้างศึกซะแล้วนะฮะ หลังจากทางออสเตรเลีย และก็อิรักต่างเก็บชัยชนะแมตช์ที่สองได้ทั้งคู่ ส่งผลให้อิรักทีมอันดับสองของกลุ่ม H พลิกแซงขึ้นนำทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปี ขึ้นไปรั้งอันดับสี่ของตารางคะแนน แข่งไปสองนัดมีทั้งหมดหกแต้ม ผลต่างประตูบวกสี่ ส่วนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีหล่นมารั้งอันดับหกของตารางคะแนน แข่งสามนัดมีหกแต้ม ผลต่างประตูบวกสามซึ่งรอบนี้เอาเพียงแค่ห้าทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเท่านั้น ทำให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีของเรา จำเป็นต้องไปลุ้นหนักในแมตช์สุดท้ายที่อิรักจะพบกับทางออสเตรเลียวันที่ สิบแปด ตุลาคมศึกตัดสินนั่นเอง และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ